ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มมาที่ซีรีส์ที่สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาจาก Monomax กันก่อนเลยนะครับ กับ Renascence หงส์คืนฟ้าครับ Renascence ครับหงส์คืนฟ้าเล่าถึงเรื่องราวยาวโมซินฮองเฮาแห่งแคว้นต้าฉู่ถูกลอบวางยาพิษ แต่เกิดเรื่องราวมหัศจรรย์เมื่อวิญญาณของฮองเฮาได้เข้าไปสิงร่างของเหยาโมหวานผู้เป็นน้องสาวครับ จึงได้ติดตามเย่เจนซิงกลับเข้าวัง แล้วก็ร่วมมือกันสืบหาความจริง ว่าใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนร้าย นอกจากซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะครับ Monomax ยังจัดความบันเทิงแบบเต็ม max ครบอรรถรสเลยทีเดียว จัดหนักจัดเต็มความมันเลยนะครับ ด้วย Original Content เจ้าเดียวในไทย เต็มอิ่มทุกรสเลยครับ ทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์แถมมีพากย์ไทยครบทุกเรื่องอีกต่างหาก ค่าบริการพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น คนรักความบันเทิงไม่ควรพลาดต้องรีบสมัครกันมาแล้วนะครับ ไปต่อกันที่หนังรักขึ้นหิ้งกันนะครับ จาก HBO Go นั่นเองกับเรื่องนี้ The Notebook ครับแอลลี่และโนอานะครับหญิงชายซึ่งมาจากต่างชนชั้นกัน ได้ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน แต่แล้วด้วยเหตุการณ์ช่วงสงครามโลกครั้งที่ สองทำให้ทั้งสองครับต้องแยกจากกันไปโดยปริยาย ชายคนหนึ่งครับได้อ่านสมุดบันทึกที่เลือนลางของหญิงที่เขามักจะไปเยี่ยมอยู่เสมอ แม้ความทรงจำของเธอจะเลือนลางไปมากแล้วก็ตาม แต่เธอยังคงจดจำเรื่องราวทุกอย่างระหว่างแอลลี่และโนอาได้เป็นอย่างดี ว่าพวกเขานั้นรักกันมากแค่ไหน พิเศษนะครับสำหรับลูกค้า สาม บี บี Giga ที วี ครับสามารถรับชม Monomax รวมไปถึง HBO Go ได้เลยนะฮะเพราะว่ารวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว ไปต่อกันที่ซีรีส์เข้าช่องรับอรุณกันบ้างเลยนะครับ กับเรื่องนี้ You Are My Hero คุณคือป้อมปราการของฉัน You Are My Hero คุณคือป้อมปราการของฉัน ที่เล่าเรื่องราวของหมีข่า ซึ่งถูกคนร้ายจับเป็นตัวประกัน แต่มีนายตำรวจหน่วยสวัสดมาช่วยเธอได้ทันเวลาหมีข่าเนี่ยตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็นผ่านไป สอง ปี ในขณะที่หมีข่ากลายเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาล เธอต้องเข้าร่วมการฝึกปฏิบัติการกู้ชีพฉุกเฉิน ในค่ายของหน่วยตำรวจ แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับผู้กองสิงห์เข่อเล่ยแม้จะเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้แก่กัน แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ต้องพบกับบททดสอบมากมายครับ ผ่านไปแล้ว สอง ตอนนะครับแหม่กำลังสนุกเลยทีเดียว รีบตามมาดูกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตีห้าหรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ทาง Monomax นั่นเองครับ ปิดท้ายวันนี้นะครับ ไปดูกันที่หนังใหม่เข้าโรงประจำสัปดาห์กันดีกว่าครับ
ลุยกันเลยไอ้ลูกหมา
เช็ครอบก่อนดูหนังได้ที่แอปพลิเคชัน Major นะครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ มีโปรโมชั่นดี ๆ มาฝากกันครับ วันนี้ผมญี่ปุ่นลาไปก่อน สวัสดีครับ